พอได้อยู่เอายับมานี่บะนี่ อันที่แถมมาอีกก่อนหนึงก่อนสิฮอดเพลงดังของสุภาพดาวดวงเด่นปีกายเนี่ยมาเป็นนักศึกษาใหม่เนาะค่ะเนาะเห็นท่านอาจารย์ อันดร.ทรงคุณเพิ่นเอาหนังบักตื้อมาให้เบิ่งไหม อันนั้น ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันเพิ่นเอาหนังบักตื้อมาสุภาพแล้วบ่หนีจากหลังเวทีจังเตือคิดพอแต่สมัยเป็นเด็กน้อย หนังบักตื้อนี่สมัยสมัยมันหาเบิ่งยากแต่ที่ดาค่ะผู้มีเกียรติกว่าสิหาเบิ่งได้เนี่ยว่ามันธรรมดาเนาะก็ต้องเป็นสถาบันการศึกษาจังซี่หรือว่าอาจจะเป็นบ้านใดที่เขาเจ้าอนุรักษ์หนังประโมทไทยไว้ป่านนี้มันสุภาพดาวเด่นมันมีก่อนหนึ่งสนิอาจารย์เพิ่นก็แต่งเรื่องหนังบักตื้อให้บ่ค่อยได้ล่ำใส่ยังเทื่อดอกค่ะแต่ว่าก็สิล่องล่ำเบิ่งหาจือได้เนาะมันโดนหลายปีแล้วบ่ได้ล่ำแล้วอาจารย์นวลอนงแม่นบ่เอาบาดนี้ฟัง นี่ต่างเก่าเอามาเสียงใหญ่แต่ เอา เสียงมันขี้ใหญ่ปนค่ะจะขันล่ำเร็วมันก็สิเป็นเต็บติงเต็บติงนะมันบ่ม่วนซะนี่ ขันมันบ่ balance เสียงโอ้ขันมันบ่พอดีกับเสียงมันก็สิไปบ่ได้ซะนี่ค่ะ
โอ้เป่าแคนดีเนี่ย
นี่บ่ไล่ไง เก่าซะละ
เออ
เป็นยังไงคือเป็นหลงเสียงจริงๆเอา แต่ ไล่สุดจะเนี่ยไหม ทุกมือนี้ตั้งเก่าเดิมด่าพระศาสนาละสมกสุดหากพอมันพกเข่าฝากวาง2,000ไปนับแต่มือเห็นไหลก็ยังนั่นย่างนี่พันบุญเขาจีบ้านข่อยปีไก่จ้างเด้อแม่จ้างกระบอยจ้างหลายจ้าง20 บาทพวกนั้นเด้อพวกสถาจาลานจ้างหนังตะลุ่งจ้างมาเป็นฟุ้งฟุ้งละมือสิบโกเก่าในนิท่านเรื่องเก่าเรื่องล่ำมาเขียนจากเด้อแม่จากหนังสือเขาเขียนยิ้มเดียเนื้อเขตนี่เด้อแม่นี่เราเป็นต้นเขตโกเขาเดิมด่าบาสิเลนเขาหาเราดังเสียบไปเขาให้ลูกบอยใหญ่ทอสองฝ่ามือจังนั้นเด้อจะมันเขาเฮ็ดคือสีไล่ค่อยย่อยเอาเด้อแม่เขาเฮ็ดงำบ่ค่อยหลบทศกัณฐ์เสียไปเป็นอันดันไพลี่ไพหลอกค่อยงำบ่หยอกพาลักพาลังนั่งนันเดินนะสิดาก่อกะละอ่อนเอ็นอ่อนเออ่อนแอละอ่อนเอ็นอ่อนแอนกว่ากะสีตอนแต่นขาอ่อนแต่แซ่แล้วมาฝากมันแม่อางับอางับ อางับอางับอางับก็ให้ไปสำหรับผีเพกกลุ่มพันกับเด้อแม่กับยาสาสุวรรณกับหอปราสาทอีกอย่างหนึ่งเขาเห็นงามปูผาดลูกเมืองลังกาหนุมานหอมาข้างย่างข้างย่างข้างย่างละข้างย่างข้างย่างกับเขาเป็นวางภาษาพอดีส่วนเด้อพอสตะกวยนะก็มีรถเอาไว้ในมุงอีกอย่างหนึ่งคนก็อยู่ในสูงหลานอาจกับของสัจกะมีสองชิงชับชิงชับ ชิงชับชิงชับชิงชับแล้วพ่อดีกันมับลูกไอ้ซุปกาลูกเด้อแม่ลูกแบบดังหวากับปากลัดตืออีกอย่างหนึ่งลูกค่อยกะคือซื้อเล่จันตาข้ามค่อยก็ค่อยบ่งามดังสีวือวือคือเด้อแม่คือค่อยแม่ถึกถึกโตแม่มันตายบัดเพิ่นละสิใช้ไต่ไฟมองมองเสรนาก็เกรงเกรงกลิ่งก็ขึ้นกับเพลงตุ่มตึงตุ่มตะเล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 ตุ่มตะเลตุ่มตึงตุ่มตึงเสียงก็เป็นเสียงหนึ่งชิงชับน้ำกันบัดเด้อแม่บัดสิเลนสำคัญละถือรูปแล้วลอกสุภาพนั่งนอนได้จำได้ข้องติดปากติดข้อห้องเสียงล้อเสียงล้อข้อพึ่งข้อเหยียดเล่าเสียงเปิดเปิดตาตีเป็นและอีนั่งจำได้แผนฟังเนื้อสิว่า ขึ้นไล่หน่อยขึ้นมาหันเลย ไล่หน่อยขึ้นมา อีนั่งจำได้แผนฟังเด้อสิว่า ละว่าแล้วองค์พระลักพระรามงามงอนจงไปเถิด ขอให้องค์ประเสริฐช่วยสงสาร ขึ้นน้อยๆอีกเบิ่งกันนะถ้าไม่ได้ต้องไม่นานแม่สีดาตะวันจะขาดใจอาจจะว่ามีขิงใจไหนเมียเพ่งน้องแอวฝากเนื้อสินดาได้ละบาเท่าค่อยไปจากเก่ากำยากใจใจสุนบุญปองหลักกรอบนั่งน้องน้อยบอกก็ลอยบนหาเวหา
คือการเล่าเรื่อง
สุดยอดนะ
เวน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 
โดยลีลาและท่วงทำนองนั่นเอง
เส้นนอกเต็มเอาหน่อยดวนหนีลองจังสีฉันสิว่าจำเอาพอลุงเอ๋
นี่คือการเล่าเรื่อง ลำเล่าเรื่อง
สุดยอดของเขาเนี่ย
ย ละว่าเร็วพลักพลามงามงอนทหารอีกถีบทยานผ่านเมฆกระทันหันจะไปตามสีดาพนาวันด้วยทศกัณฐ์มันลากไป ลากไปแล้วมาหน่อยแดงได้จักเสียงคนไหลจักไผเข้ากว่า อันวันสามนาขาแขนก็ขาดขาก็ขาดจึงร้องอยู่ไปมาถึงสิมวยสีบา
โอ้สุดยอดของเขาแล้วเนี่ย แกเป็นคนที่ไหนอาจารย์
ลงบันไหลละมาลงบันไหลนี่ละฉันลำแต่ป้าโมไทยหนังใหม่เอาหนังเสียบไปละคนลองของคือปานลันเตอร์ปามลันเตอร์กับแมบสุกาพากันไปกันละแมนหาเสาพองพากันเตยให้เห็นแล้วนั่งลำออกว่า
ร้อยเอ็ดใช่ไหม
จบจบกันละแม่ละจ้างน้องทำจบจบกันละแม่ละจ้างน้องทำงามงามกันละแม่ละจ้างน้องสังบ่ไปกันละไปนั่งหลินหัวเท่หน้าขั้นมักแบบเตลอยลอยเลื่องเลื่องนอนนี่เออ ไง ไงบัดมาหนังเลยละแม่นยองหยอบัดมาหนังเลยละแม่นยองหยอสิเอาไม่กันละแม่นเย่ไปสั่นดอกละนาดวนหนาบิดาดวนได้ไอ้ไม่แล้วนาตะลุงลำต่อได้บ่คุณทุนนี่เส้นเจ้าต่อก่อนละมาเอามาแดงบัก มาน้องมาแดงบัก
เอาฟังซอยนะอาจารย์ เอาฟังซอยกับพี่น้องฟังซอย
เอามาดีก่อนสุดท้ายนะคะ
สมัยนี้สมัยพัฒนาแล้วครับอนกกระทาเป็นคุ้มสีนกกอดมานะ คนตาบอดกับสีคนตาดีสีเบิดตีบ่เห็นหีจ้าเทียนี่ก็ซอย
โอ้ย อันนี้เพิ่นว่าความสอยโบราณบ่เป็นความหยาบนะคะ บ่เป็นความหยาบกันบ่สอยแบบนี้ก็บ่แม่นสอยผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอาวันนี้ฟังอันเพลงแจ้งเกิดของสุภาพ ดาวดวงเด่นนะคะ ให้สมมุติเอาว่าคนที่ร้องเพลงอยู่นี่อายุประมาณ19ปีกันแล้วกันเนาะตอนนั้นเพลงคิดถึงเสียงซ้อดังสุภาพ ดาวเด่นอายุ19ปีตอนนี้ก็เป็นสาวอยู่คือเก่าล่ะค่ะเป็นสาวใหญ่ที่กี้เป็นสาวซ้ำน้อย ป่านนี้ฟังคิดถึงเสียงซ้อเอาเสียงสดๆมึงดูป่านนี้ เอาขี้ผู้ยิ่งได้ละอาจารย์เด้อ คือเคยได้ยินนั่นล่ะคิดถึงเสียงซ้อ เอาเสียงสดๆให้พี่น้องฟัง จังหวะกับจังหวะช้าๆ โอ้เด้พี่ไทยเอ้ยได้ยินเสียงซอยขึ้นเดินหายอ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนคือเสียงไออ่อนหวานเอินสั่งลมโอ้เด้พี่ไทยเอ้ยน้องนี้จงใจเศร้านอนละท้องทุกเศร้าคำไอ้สิกินนอนน้องคือน้องกินนอนไอในใจเจ้าแน่บ่ใช่ น้องไปฟังซอไอขึ้นเดินหายเยี่ยมหน้าต่างจังเสียของเยี่ยมขันซอยแม่ส่งมา ขอบคุณหลายๆนะคะ สำหรับมื้อนี้ สุภาพดาวเด่นก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งที่ได้มาโชว์ผลงานเสนอผลงานให้พี่น้องได้ฟังซึ่งย้อนอดีตเมื่อ30 ปีขึ้นหลังและก็ตลอดชีวิตนี้นะคะสุภาพดาวเด่นกาสิ อยู่ในจิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึกก็ดีนะคะสิอนุรักษ์ไว้แล้วก็มีความฮักชาติฮักศิลปะการแสดงหรือเป็นศิลปะวัฒนธรรมอันแท้จริงของเมืองไทยเฮาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอีสานก็จะเป็นผู้หนึ่งที่เป็นแรงน้อยๆขับเคลื่อนให้พี่น้องเฮาซอยกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานการจัดงานเมื่อครั้งนี้ก็จะเป็นคุณค่าเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกเฮาทุกๆคนขอกราบขอบพระคุณมหาวิทยาลัยมหาสารคามโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันวิจัยของเฮากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ